เนี่ยเอามากินคู่กับมาม่าเผ็ดเกาหลีเธอ แตงกวานะคะ แตงกวาญี่ปุ่น กิมจิ น้ำมันงา แล้วก็น้ำสลัดอิตาเลียน อร่อยนะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ อืม อืม กินกับมาม่าเกาหลี อืม ต้องให้ ดูดิ ดูดิ แค่นี้ก็น่ากินแล้วคุณนะ เก๊กฮวยบูดสักนิดนึง เจาะไข่แดงคุณนะ
เนี่ยนะ เราก็จะมีคนบอกว่าเหมือนไข่ดาวปลอมเลยค่ะ มีมันต้องมีแหละ สารภาพมาค่ะ ใครคิดแบบนี้กดหนึ่ง
ปากพองหมดแล้ว อืม
วัตถุดิบก็คือไม่ยากเลยนะ หลักๆก็คือนี่ค่ะ แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็กิมจินะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยมาก มีคนถามว่าที่ญี่ปุ่นติดเปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวนะเธอ ญี่ปุ่นไม่ได้ติดเปรี้ยวจี๊ดนะเธอ มันจะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆนะ อันเนี้ยอร่อย ก็ใส่น้ำมันงานะคะ โดเรจิงุน้ำสลัดเธอน้ำสลัด เป็นน้ำสลัดอิตาเลียน ใส่อันนี้ นี่ก็จะเป็นพริกป่นมะนาวเธอ พริกป่นมะนาวนะ ใครไม่มีใส่พริกป่นธรรมดานี่แหละ อร่อยนะ เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูแบบเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ว่าทำยังไง